ดูในนี้ครับ
ครับ เราจะปลูกในหม้อนะครับ
แล้วปิด
ปิดฝา
FarisFun Channel
วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
จะมาปลูกถั่วงอกนะครับ
ว้าว จะมาปลูกถั่วงอกเหรอ นี่ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มี
มีถั่วงอกที่เราแช่น้ำไว้ใช่ไหมครับ นี่หนึ่งคืน
บอ
แล้วก็มีซึ้ง นี่มีฝาปิดด้วย แล้วก็มีอะไรครับ ผ้าใช่ไหม
ใช่
ผ้าขนหนู แล้วก็มีตะกร้า อันนี้ตะกร้าขนมจีน ที่เรากินหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะเพาะถั่วงอกกันยังไง
เนี่ยครับที่หวังเก็บไว้นะ
ได้ครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำที่เพาะถั่วงอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าปิดกันนะคะ ผ้าขนหนูที่เราชุบน้ำนี่เราจะปูชั้นสุดท้ายนะคะ ผ้าชุบน้ำเหมือนกัน น้องฟาริสจะปูผ้าปลูกถั่วงอกของเรา แล้วเราปิดฝาไว้นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อย อันที่หนึ่ง ต่อไป เอาตะกร้าสีเขียวมาครับ นี่
ดูในนี้ครับ
ครับ
มันลงมา
เราจะปลูกในหม้อนะครับ
แล้วปิด
ปิดฝา นี่เรียบร้อย นี่ตอนนี้เราก็เพาะถั่วงอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กี่อันครับ
สามอัน
สามอัน ไหนดูอันแรกสิ นี่เราเพาะในทิชชู่อันแรกนะคะ ใส่ตะกร้าขนมจีน อันที่สองนะครับ นี่ใส่ทิชชู่เหมือนกัน ตะกร้าขนมจีนอันใหญ่ อันที่สามแล้วครับ อันที่สามเราเพาะในผ้าขนหนูใช่ไหมครับ ในซึ้ง เดี๋ยวเรารดน้ำเช้าเย็นสามวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถั่วงอกของเราจะโตแค่ไหน ใช่ไหม โอเค
วันนี้น้องเพื่อขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องนะครับ สวัสดีครับ
เย
บ๊ายบาย
้ นี่ อ้าว เหนื่อยแล้วครับ หมดแรงแล้ว ถั่วงอกของเรา